สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะยิ้มมีคอนโดสวยๆ ในย่านบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ กับคอนโดที่มีชื่อว่าสวิฟคอนโดค่ะ การเดินทางมาที่โครงการนี้นะคะ ก็มาง่ายๆค่ะ ผ่านทางถนนบางนาตราดนะคะ อยู่ใกล้กับทางด่วนบูรพาวิถีค่ะ และยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรเมกาโฮมโลตัสบิ๊กซีค่ะ อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัย เอแบคค่ะ โรงพยาบาลบางนา 2 โรงพยาบาลเซ็นทรัลพาร์คค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในบริเวณโครงการค่ะ ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลยละค่ะ ภายในบริเวณโครงการมีส่วนกลางนะคะ ฟิตเนสสระว่ายน้ำให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้มาใช้บริการกันด้วยค่ะ แต่ภายในห้องจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวตามยิ้มขึ้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องเลขที่ 160/31 ค่ะ ชั้น 4 อาคาร B ค่ะ ภายในห้องนะคะมีขนาด 29 ตารางเมตรค่ะ จะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามยิ้มเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และหลังจากเดินเข้ามาจากทางประตูด้านหน้าของตัวห้องค่ะ ทางด้านซ้ายมือคุณผู้ชมเนี่ยจะพบกับโซนที่เรา built-in ค่ะ ในเรื่องของการทำครัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีซิงค์ล้างจานพร้อมกับตู้เก็บของต่างๆ ค่ะไว้อย่างครบครันเลยทีเดียว ทางด้านขวามือค่ะ จะพบกับบริเวณของห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะบริเวณกระจกค่ะ มีการกั้นพื้นที่นะคะ เป็นบานกระจกนะคะ ไว้สำหรับอาบน้ำค่ะ และก็สุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ถัดเข้ามาภายในตัวห้องค่ะ ต้องขอบอกเลยว่าคอนโดนะคะ ห้องนี้ค่ะ เขามีการ built-in นะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ เป็นในโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของอเนกประสงค์นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้วางหนังสือนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในเรื่องของการทำงานก็ได้นะ มีทั้งโซฟาค่ะ แล้วก็โต๊ะกลางไว้ให้สำหรับการใช้งานด้วย รวมถึงนะชั้นวางทีวีบริเวณด้านข้างค่ะ เรียกว่าครบครันนะคะ สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ และถัดเข้ามาภายในตัวของห้องนะคะสำหรับโซนนี้เนี่ยเป็นโซนห้องนอนค่ะคุณผู้ชม มีประตูบานสไลด์แยกไว้เป็นสัดส่วนเลยค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนและที่นอนขนาด 5 ฟุตค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะขนาดใหญ่ พร้อมกับเนี่ยโต๊ะทำงานและเก้าอี้ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถใช้เป็นได้ทั้งโต๊ะทำงานแล้วก็มุมงานอดิเรกต่างๆด้วยค่ะ พร้อมกับนะคะเขามีหน้าต่างนะคะบานใหญ่เป็นกระจกบานสไลด์ค่ะ คุณสามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวค่ะ เพื่อเปิดระบายอากาศต่างๆ หรือว่ารับลมสบายๆจากธรรมชาติ ก็เรียกว่าวิวดีเลยละค่ะ
การเดินทางไปยังสวิฟคอนโด เริ่มต้นที่หน้าโลตัสบางนา ขับตรงไปประมาณ 18 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับต่อไปอีก 180 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนัมเบอร์วัน ขับตรงต่อไปอีก 350 เมตร จุดหมายจะอยู่ด้านขวามือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาคอนโดในย่านของ ABAC ค่ะ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะกับ สวิฟ คอนโด สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ได้ทั้ง 2 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรี และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลาย ๆ ที่ค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ